大家好สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการขีดเขียนเรียนจีนนะคะ วันนี้เราชื่อจะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของรอบตัวในห้องเรียนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว我们开始吧เริ่มกันเลยค่ะ东西东西สิ่งของ 书包书包กระเป๋านักเรียน本子本子สมุด ปี ปี ปากกา 铅笔铅笔ดินสอ彩色笔彩色笔ดินสอสี文具盒文具盒กล่องดินสอ橡皮橡皮ยางลบ尺子尺子ไม้บรรทัด卷笔刀卷笔刀กบเหลาดินสอ剪刀剪刀กรรไกร固体胶固体胶กาวแท่ง练习本练习本สมุดแบบฝึกหัด日记本日记本สมุดบันทึกไดอารี่หายหายยัง我们来复习一下吧เดี๋ยวพวกเราลองมาทบทวนคำศัพท์พร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ东西สิ่งของ书包กระเป๋านักเรียน本子สมุดปีปากกา铅笔ดินสอ彩色笔ดินสอสี文具盒กล่องดินสอ橡皮ยางลบ尺子ไม้บรรทัด卷笔刀กบเหลาดินสอ剪刀กรรไกร固体胶กาวแท่ง练习本สมุดแบบฝึกหัด日记本สมุดบันทึกไดอารี่หายยัง เดี๋ยวเราลองมาแต่งประโยคง่ายๆกันดูนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าเรามีสิ่งของชิ้นไหน ให้เราพูดเป็นประโยคว่า我有แล้วตามด้วยสิ่งของนั้นๆ ตัวอย่างเช่น ฉันมีปากกา我有笔我有笔และถ้าเราจะบอกว่าฉันมียางลบ ในประโยคภาษาจีนจะต้องพูดว่าอย่างไรคะ 我有橡皮我有橡皮และถ้าเราจะบอกว่าฉันมีกระเป๋านักเรียนและกล่องดินสอในประโยคภาษาจีนจะพูดว่า我有书包和文具盒ถ้าเราจะบอกว่าฉันไม่มีสิ่งของนั้นๆเราจะพูดว่า我没有我没有ตัวอย่างเช่นฉันไม่มีกระเป๋านักเรียนในประโยคภาษาจีนจะพูดว่า我没有书包我没有书包และถ้าเราจะบอกว่าฉันไม่มีดินสอในประโยคภาษาจีนจะพูดว่า我没有铅笔我没有铅笔ในกระเป๋านักเรียนในประโยคภาษาจีนเราจะพูดว่า书包里有书包里แปลว่าในกระเป๋านักเรียน书包กระเป๋านักเรียนหลีในข้างในในกระเป๋านักเรียนมีสมุดแบบฝึกหัดในประโยคภาษาจีนเราจะพูดว่า书包里有练习本书包里有练习本ในกระเป๋านักเรียนมีปากกาและกล่องดินสอในประโยคภาษาจีนเราจะพูดว่า书包里有笔和文具盒นอกจากในกระเป๋านักเรียนแล้วในกล่องดินสอของทุกคนยังมีอะไรอยู่บ้างคะ我的文具盒里还有铅笔我的文具盒里还有铅笔ในกระเป๋าดินสอของฉันยังมีดินสอในกระเป๋าดินสอของฉันยังมีกระเป๋านักเรียนและไม้บรรทัดในประโยคภาษาจีนเราจะพูดว่า我的文具盒里还有书包和尺子。我的文具盒里还有书包和尺子。เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าในกระเป๋าของเราชื่อเนี่ยมีสิ่งของรอบตัวอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยค่ะ书包里有什么？书包里有什么？
书包里有剪刀、笔和卷笔刀。书包里有剪刀、笔和卷笔刀。文具盒里有什么？文具盒里有什么？文具盒里有固体胶和尺子。文具盒里有固体胶和尺子。你的书包里有什么东西？ในกระเป๋านักเรียนของทุกคนมีสิ่งของอะไรกันบ้างคะ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในทุกๆวันอาทิตย์นะคะ สำหรับวันนี้เราชื่อขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย 再见。